ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนของชาวบ้านตำบลบ้านฝายอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ที่เห็นอยู่นี้คือกระเทียมหลายแปลงที่ปลูกไว้แบบเกษตรธรรมชาติ ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอน้ำปาดครับ นี่คือสวนของนางสุภาพรล้อสินคำ เจ้าของสวนกระเทียมกว่า แปด ไร่ ชาวบ้านที่นี่ทำอาชีพเกษตรเป็นส่วนมาก และมีพืชโดดเด่นคือกระเทียม ที่เชื่อกันว่าหำกระเทียมที่ออกหัวตรงกลางต้น มีสรรพคุณช่วยส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด และยังเป็นพืชที่มีแร่ธาตุซีลีเนียมสูงกว่าพืชชนิดอื่นๆ กระเทียมน้ำปาดมีเอกลักษณ์ด้วยความเผ็ดฉุนหอมแกร่ง เก็บไว้กินได้นาน มีค่ากำมะถันสูง รสเผ็ด และมีกลิ่นฉุนกว่ากระเทียมจากภาคอื่นๆในประเทศไทย เป็นการทำการเกษตรด้วยหลักธรรมชาติไม่มีสารพิษตกค้าง และหลีกเลี่ยงจากการปนเปื้อนของสารเคมี ทั้งทางดิน น้ำ อากาศ มีระยะการปลูก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เก็บเกี่ยวช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน ทำไมกระเทียมถึงเป็นจุดเด่นของอำเภอปาด
โอ้มันอันนั้นนะคะกระเทียมน้ำปาดมันมันอยู่แค่บ้านใหม่นี้เพราะว่ามันมีดินกับบ้านเยอะไม่อย่างซะนะมันอีซุ่นกว่าที่อื่นถึงว่าอีปุ๊ก ต่างหินก็ช้ามันก็บ่คือของบ้านใหม่อะค่ะอำเภอน้ำปาดอะ
เดือนอะไรที่เริ่มเก็บกระเทียมครับ
เดือนก็แล้วแต่ว่าห่วงเวลาที่ว่าคุณมีคนปลูกอะค่ะเพราะมันต้องครบอายุส่วนมากก็เป็นเดือนมีนาถึงเดือนเมษาค่ะ
อ่า แล้วก็รายได้ต่อปีอะครับเท่าไหร่ครับ
มันก็ยุขึ้นแต่ว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบใดบางปีมันก็ฮึกบางปีมันก็แห้งแต่ว่าปีนี้ก็อาจอีราคาดีเพราะว่ากระเทียมมันห้ายากก็อยู่ประมาณจักสามสิบบาทอย่างนี้ค่ะ
แล้วกระเทียมมีความแตกต่างจากที่อื่นพื้นที่อื่นยังไงบ้างครับ
อ๋อกระเทียม แตกต่างจากหม้องอื่นนี่คือว่า ของน้ำปลาเนี่ยมันอีซุนเห็ดถ้ากินเข้าไปแล้วมันอีลิ้นนี่อีสาไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นดินมีกำมะถันเยอะกว่าหม้องอื่น
ของเราปลูกกี่ไร่ผลผลิตได้กี่ตัน ราคาในห้วงนี้เท่าไหร่ยังไงครับ
กระเทียมพีเนี่ยปลูกแปดไร่ ตกไร่ละหนึ่งตัน เก็บเกี่ยวแล้วก็อีอยู่ประมาณแล้วแต่ว่า ผลผลิตเป็นแบบไหนอยู่ห่วงช่วงเวลาว่าดีบ่ดียังไงนะ กระช่วงนี้ก็ประมาณสามสิบบาท ก็หออีได้อยู่ปีเนี้ยราคามันดี
สำหรับการกำจัดศัตรูพืชเป็นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบธรรมชาติ ไม่ใช้สารเคมี และนี่คือความโดดเด่นของกระเทียมน้ำปาด ที่ชาวบ้านได้ปลูกกันอย่างแพร่หลาย เพื่อเป็นยารักษาและเป็นการสร้างรายได้กับครอบครัว ทั้งยังดำเนินตาม สิบสอง เป้าหมายร่วมจังหวัดอุตรดิตถ์ตัวชี้วัดที่ หก เมืองผลไม้คุณภาพเกษตรปลอดภัยอีกด้วย นิมิตพัฒพงศ์ สวทอุตรดิตถ์รายงาน